วิธีจัดการหมวดหมู่ให้กับสินค้าและบริการของเรารวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ วิธีการก็คือมาที่ Account หรือว่าบัญชีนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไป ไปที่ตั้งค่าครับ ตั้งค่าแล้วก็สังเกตคำว่าหมวดหมู่ แล้วเราก็มาสร้างตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กดไปที่สร้างครับ เราจะใส่เป็นหมวดหมู่อะไร สินค้าหนึ่งตัว หรือเรามีหลายตัวเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่เนาะว่าเป็นหมวดหมู่อะไรนะครับ เป็นอาหารเสริมหรือว่าเป็นสกินแคร์ตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นอาหารเสริมแล้วกัน ประเภทหมวดหมู่ก็คือเป็นสินค้าแล้วก็บริการ สีเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้เป็นสีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ สามารถเลือกได้เหมือนกันปรับสีได้นะครับ เสร็จแล้วก็คือกดสร้าง ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถทำเป็นค่าใช้จ่ายรายได้ รายจ่ายของเราได้นะครับ รายรับรายจ่ายของเราได้ ก็คือกดไปที่สร้างนะครับ ค่าใช้จ่ายสมมุติว่าเป็นค่าใช้จ่ายแล้วกัน ค่า ad นะครับ ค่า ad ของ Facebook เราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ รายรับก็คือ income นะครับ expense ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายรายจ่ายของเรานะครับ เราก็จะเป็นตัวรายจ่ายนะครับ รายจ่ายสีเนี่ยทำไมถึงมีให้นะครับ เพื่อให้เราดูง่าย ก็สีก็ตามแพลตฟอร์มของเขานะครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของ Facebook เราก็ปรับเป็นสีฟ้าๆหน่อยตามแพลตฟอร์มเขา เสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ พอตอนที่เราเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายเนี่ย เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปก็จะสอนใช้งานนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ เราสามารถเลือกใช้หมวดหมู่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือวิธีการจัดการหมวดหมู่ครับ